สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังพบกับกฎนะครับผมเจ้าของเพจวันว่างๆของผมก็งี้แหละใบ Kodchakorn นะครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงกฎมาเล่าให้ฟังนะครับ EP 2 แล้วนะครับ โดยวันนี้กฎได้อ่านเล่มนี้จบแล้วนะครับ ก็เลยมีคลิปนี้มาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม โอเค คือเล่มนี้ที่กดอ่านจบก็คือชื่อว่า The Magic of Thinking Big นะครับ คิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะครับผม โดยเล่มนี้เขียนโดยเดวิดเจชวอตนะครับ แล้วก็เรียบเรียงโดยดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนะครับ ถ้าเรียกผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผม โดยเล่มนี้ ใช้คำว่าเป็นเล่มที่กดถ้าสมมติมีคนถามกดว่า ถ้าคุณจะแนะนำผมเล่มนึงเนี่ยเกี่ยวกับทัศนคติเนี่ยจะแนะนำเป็นเล่มอะไรกดจะแนะนำเป็นเล่มนี้เลยนะครับผม The Magic of Thinking Big เลยนะครับ เพราะว่ากดต้องบอกก่อนว่าเล่มนี้ เป็นเล่มอันดับหนึ่งในใจกดเลยนะครับ ที่เป็น top one เลยที่กดคิดว่าถ้าสมมติถ้าเลือกได้หนังสือเล่มเดียวนะครับ ที่กดจะอ่านก็คงจะเป็นเล่มนี้ณเวลานี้นะณเวลานี้นะครับผมก็เล่มนี้จะช่วยในเรื่องของ วิธีคิดนะครับ แล้วก็วิธีในการทำงานนะครับ แล้วก็ทัศนคติในแง่บวก แล้วก็วิธีหลาย ๆ อย่างในความเป็นผู้นำความสัมพันธ์นะครับ ผมวิธีคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะอยู่ในเล่มนี้หมดเลย คือ กดต้องบอกก่อนว่าในทางเล่มนี้ กดเจอเนี่ยกดไม่ได้ ตั้งใจจะซื้อแต่แรกหรอกแต่ตอนนั้นน่ะคือด้วยความอาจจะเป็นเพราะว่าถูกชะตาด้วยมั้งเราเห็นนะมันเหลือเล่มเดียวในร้านหนังสือแต่ใครจะรู้ว่ามันเป็นเล่มที่ดีมากเลยนะที่แบบว่า คนแบบถ้าพูดถึงการพัฒนาตัวเองเนี่ยก็จะพูดเป็นเล่มนี้เป็นเล่ม แรกๆเลยนะครับในการพัฒนาตัวเองเนาะแต่ว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่กดก็ต้องบอกก่อนว่ากดชอบเล่มนี้มากนะครับผมโอเค โดยเล่มนี้ถ้าตามนับตัวเลขนะครับมีทั้งหมด308หน้านะครับที่อ่านมาแล้วก็จะมีทั้งหมด14บทด้วยกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวกดมา เล่าให้ฟังนะครับว่าอธิบายให้ฟังนะครับว่าแต่ละบทเนี่ยมันมีชื่อบทว่าอะไรบ้างนะครับผมโอเค ขออนุญาตสักครู่นะครับโอเคเจอแล้วนะครับผม ก็บทที่1นะครับเขาพูดชื่อว่าบทที่1ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณจะทำได้ บทนี้เขาจะเหมือนบอกวิธีคิดเนาะว่า เฮ้ยคุณถ้าแบบคุณเลือกที่คุณกล้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณอะว่าคุณอยากจะทำอะไรอะถ้าคุณคิดว่ามันทำได้อะคุณจะทำได้ นะครับผม ผมชอบนะบทชื่อมันยาวดีแต่ว่ามันเป็นบทที่ค่อนข้างแบบ ทำให้ผู้อ่านรู้สึกแบบ มันอ่านแล้วมันฉันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตของเราบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคต่อมาครับบทที่2ครับ รักษาโรคชอบแก้ตัวของคุณโรคแห่งความล้มเหลว โรคนี้มันจะมีข้ออ้างทั้งหมด4ประการ แต่ว่ากฎจะไม่ขอเล่าลึกซึ้งนะครับ ว่าใน4ประการนี้มีโรคอะไรบ้าง อันนี้อยากให้ทุกคนไปลองอ่านดูนะครับผมมัน จะเป็นในสิ่งที่ ผมเชื่อว่าผมเองก็เคยเป็นแล้วก็ทุกคนน่าจะเคยเป็นนะครับไอ้โรค แห่งความล้มเหลว4ประการพวกนี้นะครับ ก็ลองอ่านดูครับ แล้วก็ลองมาปรับแก้ดู เพราะว่าในบทนี้จะมีทั้งสาเหตุนะครับ แล้วก็วิธีแก้ให้กับคุณด้วย นะครับผมโอเค บทที่3ครับ สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองและทำลายความหวาดกลัว มันเป็นเรื่องอันนี้บทนี้มันจะเริ่มเกริ่นในเรื่องของความเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองเนอะแล้วก็ทำลายความหวาดกลัวในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่กล้าลงมือทำมันสาเหตุอะไรที่คุณไม่กล้าลงมือทำแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการลงมือทำให้กับคุณนะครับผมบทนี้เป็นบทที่เสริมสร้างความมั่นใจได้ดีมากเลยนะครับผมโอเคต่อมาครับบทที่4ครับวิธีการคิดใหญ่ครับวิธีการคิดใหญ่เขาจะอธิบายในเรื่องของ <coughs> การที่แบบว่า เฮ้ยคุณจะทำยังไงให้คุณคิดใหญ่ขึ้นมันจะเป็นการขยายกรอบในความคิดของคุณให้มันทั้งใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มองได้หลายมุมมองมากขึ้นด้วยนะครับผมโอเค บทที่5ครับชื่อว่าวิธีการและฝันอย่างสร้างสรรค์อันเนี้ยกฎ จะบอกว่าบทเนี้ยจะอธิบายในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับของแต่ละคนว่าเราเนี่ยจะมีวิธีการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างไรบ้างซึ่งบางทีเราก็ ไม่มีไอเดียหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีเราก็ต้องมานั่งแบบกระตุ้นแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีวิธีบอกว่าคุณจะมีวิธีคิดกันอย่างสร้างสรรค์ได้ยังไงนะครับเขาจะมีวิธีบอกนะครับผม แต่ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับแต่กฎคิดว่ามันมี how to ก็ยังดีกว่าไม่มีใครบอกเราเลยนะ นะครับผมโอเค บทที่6ครับ คุณเป็นไปตามที่คุณคิดว่าคุณเป็น ใช่ไหมบทที่6คุณเป็นไปตามที่คิดว่าคุณเป็นโอเคบทนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับ เขาจะอธิบายในมุมมองของคุณว่า คุณอยากเป็นแบบไหน คุณต้องคิดว่าคุณเป็นแบบนั้น สมมุติผมมีแบบเป้าหมายอย่างเงี้ย ผม อยากเป็นผู้นำมีภาวะความเป็นผู้นำผมก็ต้องคิดว่าผมเป็นมีความเป็นผู้นำมันถึงจะออกมาจากตัวเองถูกไหม นั่นแหละบทเนี้ยจะอธิบายไว้ทั้งหมดเลยนะครับในสิ่งว่า ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นคุณอยากจะเป็นอะไรคุณก็ต้องคิดว่าในสิ่งที่คุณเป็นอย่างนั้นนะครับผม บทที่7ครับจัดการกับสภาพแวดล้อมของคุณเอาชั้น1บทนี้มันจะอธิบายในเรื่องของสภาพแวดล้อมในการที่คุณเป็นอยู่นะครับทั้งเรื่องการงานครอบครัวนะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่จะหล่อหลอมคุณออกขึ้นมานะครับว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนตามสภาพแวดล้อมของคุณเลยนะครับโอเค บทที่8ครับทำให้ทัศนคติของคุณเป็นพวกเดียวกับคุณก็คือหมายถึงว่าในทัศนคติของคุณเนี่ยคุณจะมีวิธีการปลูกฝังทัศนคติยังไงให้มันเห็นด้วยกับคุณและคุณเห็นด้วยกับเขาเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับผมโอเค บทที่ 9 ครับ คิดให้ถูกต้องต่อคนอื่น คิดให้ถูกต้องต่อคนอื่นเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณมีความคิดในการมองเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทีม หรือครอบครัวยังไงในความคิดของคุณที่แบบถูกต้องนะครับผมเชื่อว่าบทนี้จะอธิบายในเรื่องของการมองคนและนะครับ โอเค บทที่ 10 ครับ สร้างนิสัยในการลงมือทำบทนี้ก็ตามชื่อเลยก็คือสร้างนิสัยในการลงมือทำอ่ะ ถ้าคุณยังไม่กล้าลงมือทำอ่ะคุณจะทำยังไงที่จะสร้างนิสัยตัวเองให้สามารถลงมือทำได้นะครับ บทนี้จะอธิบายไว้ในนี้หมดแล้วนะครับผม โอเค บทที่ 11 ครับ วิธีเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ บทเนี้ย จะคล้ายๆกับของ บทที่ 14 ของหนังสือ Law of Success ของนโปเลียนฮิลเลยก็คือเขาไม่ได้อธิบายว่า เฮ้ยคุณต้องพ่ายแพ้นะคุณจะสำเร็จแต่คุณจะมีวิธีการเรียนรู้ความพ่ายแพ้ยังไงที่จะไปสู่ชัยชนะมันขึ้นอยู่กับวิธีการมองของคุณแล้วนะครับผม โอเคบทที่12ครับใช้เป้าหมายช่วยให้คุณโต บทนี้จะอธิบายในเรื่องของ การตั้งเป้าหมายของคุณว่าคุณมีการตั้งเป้าหมายยังไงที่จะทำให้คุณเนี่ยโตและใหญ่ในตามเป้าหมายที่คุณต้องการจะไปนะครับผม บทที่13ครับวิธีคิดเหมือนกับเป็นผู้นำวิธีคิดพวกนี้ก็จะเป็นวิธีคิดที่ เหมือนกับว่าคุณจะเป็นผู้นำคุณต้องมีหลักการอะไรบ้างในการที่จะเป็นผู้นำได้แล้วคุณต้องมียังไงบ้างกฎอยากให้คุณลองอ่านจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนได้ลองอ่านนะทุกคนจะรู้เลยวิธีคิดเลยว่าเนี่ยการเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเค แล้วบทสุดท้ายครับวิธีใช้ความมหัศจรรย์ของการคิดใหญ่ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่สุดของชีวิตคราวนี้ บทนี้จะอธิบายในเรื่องเมื่อเราเจออุปสรรคนะครับผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะมีวิธีคิดใหญ่ยังไงที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินที่สุดของชีวิตคุณนะครับผมโอเค ก็กดไม่ขอเล่าอะไรมากกว่านี้นะครับเพราะพยายามไม่อยากให้คลิปมันเกิน ไปจาก10นาทีนะครับเพราะว่ากดกลัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบื่อนะครับก็ถ้ากดอยากจะแนะนำเล่มนึงเล่มนี้จะเป็นเล่มที่กดรู้สึกว่าอ่านง่ายนะครับอ่านง่ายอ่านง่ายมากๆอ่านง่ายจริงๆง่ายมากๆกดกล้าพูดเลยว่าง่ายมากๆเพราะว่า กดรู้สึกว่าด้วยคำที่เรียบเรียงมานะครับด้วยจำนวนหน้าหรือด้วยการเว้นแต่ละบทเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ได้อัดอะไรอินพุตมันจนมากเกินไปนะครับอ่านง่ายอ่านดีแล้วก็จะเป็นหนังสือที่เปลี่ยนวิธีคิดและ จะทำให้ความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเลยนะครับผมกดว่ากดหนังสือเล่มเนี้ยกดอ่านหลายรอบอยู่นะไม่ใช่เพราะกดจำไม่ได้นะ แต่มันเป็นการอ่านที่เพื่อที่จะย้ำเตือนตัวเองว่า เอ้ยเราลืม การกระทำในสิ่งที่เราอ่านไปหรือเปล่ามาเว้นซึ่ง พอหลังจากกดอ่านเล่มนี้เนี่ยกดจะอ่านเพื่อเอามาเตือนตัวเองครับว่าเราอย่ามองข้ามในสิ่งที่เรียกว่าคิดใหญ่หรือว่าในวิธีคิดของคุณ นะครับผมก็อย่างที่บอกครับเล่มนี้จะอธิบายไว้ว่าทัศนคติเนี่ยสำคัญกว่า skill ในการทำงานนะครับผมกดต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับทัศนคติที่ดีเนี่ยจะทำให้งานของคุณเนี่ยออกมาดีนะครับผมแต่ว่า ถ้าคุณอยากให้งานคุณออกมาดีอ่ะคุณก็ต้องมีทัศนคติที่ดีอ่ะครับมันถึงจะออกมาดีอันนี้กฎไม่ได้สอนนะก็หนังสือเขาแนะนำมาประมาณนี้นะครับผม หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของกฎด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ากฎมีเล่มอะไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวกฎจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ